ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวเซอร์ไนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับหอใต้ดินชั้นที่ 26 ก็ไปลุยกัน สำหรับชั้นนี้ผมมี 3 wave ก็ส่วนใหญ่จะหน้าซ้ำๆครับผมยกเว้นมันจะมีคาม่า มีลิโป้ มีลินครับผมที่เปลี่ยนออกมา ส่วนที่อันตรายที่สุดของชั้นนี้ก็คงไม่พ้นกับ <laughs> skill ทะลุ buff ของคาม่าครับผมกับ skill สี่เป้าของลินที่การันตีเกือบจะสั่งตายได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ศัตรูมี shield เยอะมากครับผมไม่ว่าจะลิโป้ หรือไม่ก็ความถึกจากคาม่าควรจะเอาตัวที่ มี skill ที่การันตี critical หน่อยครับผมกับหลายๆฮิตเพื่อไปจัดการ burn wall shield พวกนี้ให้หมด เงื่อนไขของชั้นนี้คือ น้อยกว่า 3 นาทีและอัศวินเวท พยายามอย่าลืมเอาตัวกันสถานะไปด้วยก็ดีเหมือนกันผมเพราะว่ามีแพนด้าที่คอยป่วน แล้วก็มีของเบ้งลบ buff ลบ damage ของเรา มี ลบตาบอดด้วยผมจากลินอาจจะเล่นยากหน่อยถ้าเกิดไม่มีตัวลบสถานะ หรือตัวล้างสถานะหรือป้องกัน passive ก็จัดตามสไตล์การเล่นได้เลยผมอย่าลืมปรับให้เหมาะสมกับสายการเล่นด้วย สำหรับวันนี้ผมอาจจะ 9 ดาวยากเลยครับผมเพราะว่า formation ทีมผมเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่การตี 5 ตัวผมฉะนั้นเนี่ยมันจะเคลียร์มอนค่อนข้างช้า อาจจะไม่ได้ 9 ดาวนะ <laughs> ผมคาดการไว้อย่างนั้น ก็ไปลุยกัน เปิดมาก็คงจะใช้ skill burn เกราะของคาม่าไปก่อนนะผม เพราะว่าไม่อยากโดนคาม่าใช้ skill แรงๆมาผมก็รีบจัดการไปก่อนเลยแล้วกันถลุงเกราะให้ได้เยอะที่สุด สามเป้าหมายผมด้านหลังปึ๊บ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 โอเคอาจจะใช้อีกทีนึงครับผมเพื่อความชัวร์มีพ่นไฟมา ก็ไม่เป็นไรผมติด shield อีกทีนึงครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโดนเกาะคาม่าน่าจะหมดแล้วก็เตรียม skill โจมตีหนักๆได้เลยผม มาไม่เป็นไร skill นี้มา เพราะว่าติด shield ครับผม น่าจะตายหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บสังเกตว่าตายอยู่ครับผมโอเคผมขอเวลานิดนึง skill ต่อไป เหมือนเดิมแล้วกันคือ burn เกราะครับผม burn เกราะศัตรูให้ได้ การที่ผมเอามิโฮมาผมก็เป็น skill หนึ่งที่คอย burn เกราะค่อนข้างเยอะอยู่ burn ไปครับผม ลิโป้มีเกราะทั้งหมด6ครั้งหรือ 5 ครั้งนี่แหละ อาจจะต้องเสียเวลาในการ burn นิดนึง ศัตรูเหลือ4เป้าแล้วผม ใช้ skill นี่ก็ได้ผม จะได้จัดการได้เร็วๆหน่อยตึ๊บตึ๊บโอเค ยังเหลือเกราะอยู่อีกหน่อย ตีเข้าไปครับผม แล้วก็โจมตีด้วย5เป้าของลินน่าจะพอเคลียร์ได้อยู่ เฮ้ยศัตรูใช้มาสับมา โอเคผมติดชิวอยู่ยังพอสบายๆอยู่ น่าจะตายไหม นิดนึงครับผมค่อนข้างถึก สับไปแล้วนะผม แต่ศัตรูจะได้ออก skill ก่อนใน turn หน้าก็อาจจะลำบากนิดนึง นี้ตอนนี้เราก็ต้องรีบทำเวลาแล้วผมเพราะว่าเวลาเริ่มน้อยแล้ว Buff มาผม ก็เคลียร์ไปก่อนแล้วกันถึงแม้ว่า skill ไม่เข้าเดี๋ยวก็ใช้ skill เร่ง turn ไปได้ โอเค ตอนนี้ก็ใช้ skill ถลุงชิวรัวๆเลยครับเพื่อจัดการ ลินอาจจะไม่ทันเวลาก็ไม่เป็นไรผม เพราะลินมันค่อนข้างมีเกราะเยอะ <laughs> ก็ burn ไปเรื่อยๆไม่ทันไม่เป็นไรเอาแค่ให้ได้6ดาวได้ครับผม เน้นที่ผ่านแล้วกันเพราะว่ายังไงก็ <laughs> จะไปแข่งอันดับกับพวกระดับสูงๆก็ยากพอดูครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีของที่แน่นๆนะผม <laughs> สำหรับคนที่ของน้อยๆก็เน้นแบบเอาเท่าที่ได้ผม ฝืนมากก็พยายามอย่าฝืน เพราะว่าบางทีเนี่ย ฝืนเกินไปแล้วมันจะทำให้การเล่นเราอ่ะมันเฟลได้ผม นี่อาจจะไม่ต้องใช้ skill ละ โอเคสับแผนมาก็ไม่เป็นไรผมยังไม่มีตัวตายเสียเวลาบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเน้นที่การผ่านก็โอเคแล้ว ได้6ดาวผมก็โอเคไม่ได้แย่มากครับผม <laughs> เน้นที่ผ่าน คนที่ทำได้3นาทีกว่าหรือเร็วกว่าเนี่ยอาจจะใช้ ตัวละครที่ damage หนักกว่านี้หรือว่าเน้นไปการที่การใช้ตัวละคร5เป้าเคลียร์เป้าหมายผมก็เลยจบได้ไว ก็ไปดูชั้นที่27กันดีกว่า27ผมศัตรูมีได้50 B เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นชั้นนี้น่าจะยาก เร็ว เลือดศัตรูอยู่ที่ประมาณ 51,000 พลังโจมตี 37,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 32,000 มีเอฟเฟกต์พิเศษคือ สร้างโล่ครับผมไม่ได้รับความเสียหายเท่ากับจำนวนครั้งที่โจมตี อารมณ์น่าจะเป็นประมาณว่าเหมือนเดิมครับผมชั้นก่อนหน้านี้คือได้ buff พิเศษ อาจจะต้องใช้ตัวพวกถลุงเกาะเยอะๆผมมาจัดการ ตัวถลุงเกาะเยอะๆก็มีพวกใครผมกัน4-5เป้า ก็น่าจะพอกัน ถ้าจะกันไม่ได้อาจจะต้องเอาตัวกัน5เป้ามาด้วยผมเพื่อมา ลงชั้นนี้โอ้แต่ส่วนใหญ่ศัตรูมีการทะลุมีทะลุ5เป้าด้วยแล้วก็ตีแรงมาก โอเค เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเงื่อนไขของท่านนี่คือเร็วกว่า4นาทีและจัดวางอัศวินประเภทเวท1ตัว ศัตรูส่วนใหญ่เป็นสายกายภาพผม3ตัวเวท2ตัว ก็จบแล้วผมสำหรับชั้นที่6ก็ใครชอบอย่าลืมกด Like กด subscribe กดตามผมทั้งใน Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage ได้ ก็เหมือนเดิมครับผมใคร <laughs> อยากให้กำลังใจก็อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆด้วยครับผม เจอกันครับผมพรุ่งนี้โชคดีครับ <laughs>